สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อที่นอนนะครับแล้วก็เลือกซื้อหมอนให้ถูกกับสรีระของร่างกายของเรานะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอพูดถึงร่างกายของเราก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเวลาที่เรายืนใช่ไหมครับเราจะยืนแบบนี้ นะครับเวลาที่เรายืนปุ๊บเนี่ยร่างของเรามันจะตรงแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนที่นอนเนี่ยเราก็ต้องนอนในสภาพที่มันตรงแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าตอนที่เรานอนเนี่ยมันจะมีบางส่วนในร่างกายที่มันไม่มีอะไรที่มันมา support เช่นอย่างตรงหลังคอตรงนี้ใช่ไหมครับหรือว่าตรงหลังตรงนี้เวลาที่เรานอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะแอ่นขึ้นมาซึ่งเราค่อยๆไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเราสามารถใช้วิธีไหนในการช่วยเหลือร่างกายของเราให้มันมีตัว support ได้บ้างนะครับก็ผมขอแยกเป็น2อย่างแล้วกันนะครับก็คืออย่างแรกเลยคือการเลือกหมอนแล้วก็การเลือกที่นอนนะครับหลังจากที่เราได้รู้จักร่างกายของเรากันไปแล้วคือต้องเป็นแนวตรงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับกับหมอนว่าต้องเลือกหมอนต่ำหรือว่าหมอนสูงครับ โดยวันนี้นะครับผมก็อยู่กับแบรนด์ Nishikawa นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นที่ขายดีมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา test ก่อนแล้วกันว่าต้องใช้หมอนแบบไหนนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเขามีเครื่อง test แบบนี้ให้ลองด้วยนะก็จะต้องวัดกันข้างหลังของเรานะครับ เรียบร้อยไหมครับ อันนี้ของผมก็อยู่ที่ประมาณสัก5เซน
ใช่
ใช่ไหมครับตรงช่องว่างตรง gap ตรงคอนะครับคือ5เซนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเลือกเป็นหมอนที่
มีระดับมีเดียม
โอเคเป็น medium แต่ว่าของ Nishikawa เนี่ยมีปกติแล้วก็มีแบบสูงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นแบบปกติ
ใช่
โอเคนะครับขอบคุณครับ ครับก็อย่าลืมนะมาลองวัดกันดูได้ว่าคอของเราเนี่ยหรือว่าหัวของเราเนี่ยเหมาะกับหมอนไซส์ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าหมอนของเราเนี่ยพอเรานอนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะครับขอนอนให้ดูจะได้เห็นภาพชัดๆคือเวลาที่เรานอนใช่ไหม ถ้าเกิดเราไม่มีหมอนใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวเรามันต้องตรงใช่ไหม พอตรงปุ๊บเนี่ยมันจะมี space เหลืออยู่ตรงนี้ เห็นปะมันจะแบบ มีช่องว่างตรงนี้นะครับตรงนี้แหละที่หมอน 4DX ของ ทางแบรนด์เนี่ย สามารถช่วยได้ เพราะว่าพอนอนแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีตัวหมอนตรงเนี้ยมา support ตรงหลังคอเราก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยได้นอนตรงแล้วตัวหลังคอก็ยังมีตัว support อยู่นะครับเดี๋ยวผมขอค่อยๆอธิบายแล้วกันนะครับว่าหมอนตัวนี้มันดีอย่างไรกันบ้างนอกจากที่มัน support คอแล้วเนี่ยเขาก็คิดมาแล้วคือบางคนเนี่ยอาจจะชอบนอนตะแคง พอนอนตะแคงปุ๊บเนี่ยปกติถ้าเกิดเรานอนเฉยๆปุ๊บเราตะแคงใช่ปะเราก็จะหัวไปที่เดิมแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมี space เหลือตรงนี้ แทน แบรนด์เขาเลยคิดว่าเขาทำตรงนี้ให้มัน curve ขึ้นมา เราจะได้ขยับมานอนแบบนี้ แล้วตรงนี้ เขาก็จะสามารถ support ไหล่แล้วก็หน้าของเราตรงนี้ตรงหัวได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมว่าเขาคิดกันมาแล้วนะฮะ โดยเทคโนโลยีของเขานะครับ 4DX เนี่ยตัวหมอนตัวนี้ เดี๋ยวผมหยิบให้ทุกคนดูแล้วกัน เริ่มต้นจากชั้นบนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยูริเทนนะ แล้วก็ชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวเจล คือผมเห็นหลายๆแบรนด์เนี่ยที่เขามีเจลที่เอาไว้ที่หมอนแบบนี้ก็จะมีคนบ่นเหมือนกันว่าพอเรานอนกับเจลปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกเหงื่อพวกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเจลเนี่ยมันทำให้มันเหนียวติดไป เขาก็เลยมีชั้นบนที่เป็นยูริเทนแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการซับเหงื่อไปก่อน 1 ชั้น แล้วก็ค่อยมาเจอตัวเจล ซึ่งพอมีเจลเนี่ยมันก็ดีคือมันสามารถระบายความร้อน แล้วก็ทำให้ หัวของเราเนี่ยเวลาที่เราแนบหน้าเข้าไปเนี่ยมันเย็นขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเป็น layer ตรงนี้นะครับที่ก็เป็นเหมือนฐาน แต่ว่า เมื่อกี้ที่เราดูกันใช่ไหมว่าจะมีแบบปกติ แล้วก็มีแบบสูงใช่ไหมแต่เรายังสามารถ adjust หรือว่าปรับเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือจะมีเป็นตัวโฟมแบบนี้ในหมอนเนี่ยก็คือเลือกกันได้เลย ว่าอยากให้มันสูงมันต่ำเพิ่มขึ้นน้อยลงอย่างไรนะครับ นี่คือขั้นตอนของการเลือกหมอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการเลือกเตียงนอนเนี่ยต้องเลือกอย่างไรครับ นี่แหละครับของ Nishikawa นะครับเขาก็มีตัว test ให้ด้วยว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยเราจะลงน้ำหนักส่วนไหนเป็นพิเศษนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมี 2-3 จุดหลักๆ ก็คือจะมีตัวหัวใช่ไหมครับ ตรงไหล่หรือว่าตรงสะโพกนั่นเองนะครับ3จุดนี้จะเป็นจุดที่เราลงน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรที่มัน support ได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเรามีตัว test ให้ดูนะครับ ผมขอเอาหมอนออกแล้วกัน มันจะได้เห็น เนี่ย ถ้าเกิดเป็น สีเขียวคือน้ำหนักเบานะครับ ถ้าเกิดมันเริ่มแดงหรือว่าเริ่มน้ำเงินเนี่ยก็แปลว่าเป็นจุดที่น้ำหนักของเราเนี่ยมันลงไปเยอะ เดี๋ยวเราเห็นกันนะครับว่าจุดที่โดนน้ำหนักเยอะๆเนี่ยที่มันกดลงไปเยอะเนี่ยก็จะเป็นส่วนหัวส่วนไหล่แล้วก็ส่วนสะโพกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เราควรต้องหาเตียงที่มันเหมาะสมเนี่ยมาดูแลร่างกายของเรา เพราะว่า ถ้าเกิดเราดูภาพตามนะมาดูจากข้างๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดจุดไหนที่มันทิ้งน้ำหนักลงไปเยอะใช่ไหมครับ จุดที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันก็จะแอ่น เพราะฉะนั้น สะโพกเรากับไหล่เราเนี่ยมันกดน้ำหนักลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นหลังเราตัวนี้มันก็จะแอ่นขึ้นมา แล้วถ้าเกิดมันแอ่นปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้มันไม่มีอะไรมา support เหมือนตรงคอเราเมื่อกี้ที่ผมเล่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาอะไรที่มันมา support ตรงนี้ได้ ทาง Nishikawa เองเลยออกเทคโนโลยีใหม่มานะครับ ที่เรียกว่า AiR SX ก็เดี๋ยวผมหยิบให้ดูแล้วกันว่าเขาใช้เทคโนโลยีนี้อย่างไรกันบ้าง นี่ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับด้วยกันก็คือ จะเป็นแบบนิ่มก็คือเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบแข็งก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ คือเราต้องมาเลือกก่อนว่าเราอยากจะนอนเตียงแบบนิ่มหรือว่าแบบแข็งนะครับ อย่างเช่นตัวผมเองผมชอบเป็นแบบธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าถ้าบางคนรู้สึกว่าเราอยากจะนอนให้มันแบบแข็งๆหน่อยผู้ใหญ่ชอบแบบนี้ก็อาจจะเลือกเป็นแบบนี้ หรือถ้าเกิดน้ำหนักเราเนี่ยเกิน 100 ก็อาจจะแนะนำเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกกันไปนะว่าจะมีอยู่ 4 layer ด้วยกันใช่ไหมก็เป็นเทคโนโลยีของ AiR SX อยู่ในหมวดหมู่ของ Sleep Tech ของ Nishikawa นะครับที่ต้องบอกว่าทำให้ทุกคนที่มานอนเนี่ยผมว่าคุณต้องแบบ happy มากๆมี4 layer มีอะไรกันบ้าง ขออนุญาตไล่ให้ดูตั้งแต่ชั้นล่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น base สองส่วนนี้จะเป็น base แล้ว 2 ส่วนนี้จะเป็น upper base คือทำอะไรบ้าง ด้านล่างนี้มันจะเป็นยูเรเทนที่มันแข็งหน่อย เหมือนเป็นพื้นดินของเราอะนึกออกไหมเห็นไหมเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ยวบ ส่วนต่อมามันจะเป็นยูเรเทนที่มีความนิ่มแต่คืนตัวได้ดี เพราะฉะนั้นส่วนนี้มันจะช่วยในการที่เวลาที่เรานอนปุ๊บแบบนี้สมมตินะครับทิ้งน้ำหนักแบบนี้ พอเราทิ้งน้ำหนักปุ๊บเราอยากจะพลิกตัวเนี่ยพอเราพลิกตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยเราเด้งกลับมาทำให้การพลิกตัวของเราเวลานอนเนี่ยมันง่ายขึ้น คือถ้าเกิดเรานอนใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เรานอนนานๆปุ๊บเนี่ยพอเราพลิกตัว แล้วมันไม่มีตัวที่มันช่วยเราเด้งกลับมาเนี่ยอาจจะทำให้เราตื่นได้อาจจะนอนแล้วแบบมันไม่ค่อยสบายทำให้เขาเนี่ยคิดมาให้แล้วนะครับ ส่วนต่อมาคือที่เป็น upper คือจะมียูเรเทน2ส่วน ผมให้ทุกคนดูแบบนี้นะ จะเป็นก้อนนี้ที่มันแข็งหน่อย แล้วก็มีก้อนที่อยู่ด้านบนตรงนี้ที่มันจะนิ่มๆหน่อย แล้วก็จะเป็นจุดๆแบบนี้ สองส่วนนี้มันช่วยในการที่เวลาที่เรานอนไป ลองนึกภาพนะว่าไหล่เราแล้วก็สะโพกเราเนี่ยมันนอนเข้าไปใช่ไหมครับปุ๊บเห็นไหมนอนปุ๊บสองส่วนนี้มันยุบลงไป แล้ววิธีผมบอกว่ามันจะมีบางส่วนเช่นหลังล่างของเรา หรือว่าตรงหลังเราเนี่ยที่มันไม่ได้กดลงไปแบบนี้ทำให้มันมี แอ่งอยู่หรือว่ามันจะเป็น space พื้นที่ที่มันเหลืออยู่ไอ้4จุดตรงนี้เองนะครับมันจะเป็นตัวที่ขึ้นมา support ตัวหลังของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็เลยเป็น 4 เทคโนโลยีที่เขาเอามาผสานเอาไว้ใน AiR SX ตัวนี้ที่ทำให้เวลาที่เรานอนเนี่ย มันสบายมากยิ่งขึ้น รวมถึงด้านบนนะครับที่เราเห็นเป็นจุดดำๆตรงนี้นะครับ เขามีทำไม คือที่เขามีเลยเนี่ย ทำให้เวลาที่เราเหงื่อออกใช่ไหม เขาจะเป็นตัวที่มันดูดซึมดูดซับเหงื่อของเราก่อนที่เหงื่อเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ตัว base ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้มันระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่แหละครับก็คือตัวเทคโนโลยีของ AiR SX ของ Nishikawa นะครับที่เขา นำเสนอมา ซึ่งผมได้ลองแล้วผมว่าเฮ้ยผม happy มากเลย แต่นอกจากนั้นขออนุญาตนะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วย เนี่ยมันจะมีผ้าคลุมที่เป็น mesh เป็นคล้ายๆผ้าตะข่ายเนี่ยผ้าคลุมตัวนี้นอนลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกเย็นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอ้ผมลืมอย่างหนึ่ง นี่เขามีตัวเป็น pressure tester หรือว่าตัว test การกดน้ำหนักด้วย โดยปกติถ้าเกิดเรานอนเตียงใช่ไหม ถ้าเกิดส่วนไหนมันเป็นสีขาวๆเนี่ยคือมันโดนกดลงไป ทุกคนลองดูตาม ไหล่กับสะโพกเรา นอนลงไปปุ๊บ นี่ มันก็จะโดนกดลงไป เห็นไหมหนักๆอยู่จุดเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเรานอนด้วย ตัว Nishikawa นะครับ เรากดปุ๊บ เราจะเห็นจุดๆขาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็คือว่ามันมีการถ่ายเทน้ำหนักที่ดีมากยิ่งขึ้น เห็นไหมจุดขาวๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็คือตัวจุดพวกนี้แหละที่มันเป็นการช่วยกระจายน้ำหนัก สมมุติว่าผมนอนแบบนี้ หรือผมนอนแบบนี้ มันก็จะไม่ใช่แค่ลงไปน้ำหนักแค่จุดเดียว แต่มันจะกระจายตามจุดต่างๆ ลองนึกภาพดูนะครับว่า ตรงนี้เป็นที่นอนที่เรานอน แล้ว เรามีจุดหนึ่งคือตัวไหล่ของเรานอนลงไปกับสะโพกนอนลงไปปุ๊บแบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะมีพื้นที่ของหลังตรงนี้ ที่ตุ่มพวกนี้มันยังคงแข็งอยู่ มันยังนูนขึ้นมาอยู่แบบนี้ทำให้มันขึ้นมา support หลังของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรานอนที่นอนปกติ กดปุ๊บแบบนี้2อันปุ๊บ ทั้ง2อันเนี่ยมันยุบลงไปทั้งเตียงเลย ก็เลยทำให้หลังของเราเนี่ยอาจจะเมื่อยได้ตอนนอนนั่นเองนะครับและนี่ครับกับเทคนิคการเลือกที่นอนแล้วก็หมอนของผมนะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองด้วยตัวของคุณเองนะครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้ลองแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Nishikawa นะครับซึ่งก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องของที่นอนจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับแต่ว่านอกจากหมอนแล้วก็เตียงนอนแล้วนะครับก็ยังมีผ้าห่มด้วยที่ ไว้ค่อยมาทำคลิปแยกแล้วกันเพราะผ้าห่มนี้ก็มีความว้าวมากๆเหมือนกันนะครับก็มีหลากหลายสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสยามทากาชิมายะที่ไอคอนสยามแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์กันด้วยโปรโมชั่นต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ต่างๆเอาไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย